ถูกตรงๆทีเถอะ
เสียตรา อยู่ด้านนั้นก่อนได้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเอาสติงมาถวาย
โอ้เสียตา เสด็จทางนี้เถอะเพคะ
มาทางนี้เพคะ
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน
งามเหลือเกินพระเจ้าค่ะ
เทียนที่เวียนนมัสการ
นี่ขนาดเห็นแผ่นหลังนะพระน้องท่าน
บันดาลให้ หาไทยสมปรารถนา
ยังงามปานนี้ เสียงก็ไพเราะ
ดลจิตอีเหนา
เหมาะควรเหลือเกิน
ให้เขามารักข้า
เป็นคู่ตัวนางเหมือนที่ข้าพเจ้าอีเหนา
ขอองค์พระ ปฏิมา
พระเจ้าค่ะ
เมตตาช่วยคิดอมชูขอเทียนที่เวียนวนดลฤทัยสิงสู่ให้องค์ระเด่นเอ็นดูอย่าได้รู้คลายคลอน
น่าชมจริงๆเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ
ข้าพเจ้ารู้สึกผิดจริงๆที่ท่านระยน
สวยไหมเพคะพระธิดาน้อย
ที่ไม่เลือกนาง
เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลย
ฝ่าบาท เอาเครื่องเส้นบ้างไหมเนี่ย มีเพียบเลย
เอาเลย
ฮะ
เพคะ
เอาเลย
เสียงเหมือนใครพูด
เหรอ
เอ็งพูดหรือเปล่า
ไม่นะเพคะ
ไม่ได้พูด
พระองค์ท่านหูฝาดหรือเปล่าเพคะ
ขอข้าพเจ้าดื่มมั่ง
สงสัย พระจะชอบใจ
เชิญเลยฝ่าบาท
ที่บุษบาลำให้
โอ้สวยน่ารักซะด้วยที่
องค์พระพุทธา
นุ่นน่ารักกูหน้าเลอะเนี่ย
ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝง
สงสัยศักดิ์สิทธิ์จริงๆดูสิ
ดังแสงเทียนริบหรี
พระเคลื่อนไหวได้ด้วย
ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตคิดเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ
ใส่จะ สำแดงฤทธิ์ให้เราเห็น
ต้องสมหวังแน่ๆเพคะ
ใช่
สมหวังไหมเพคะ
น่ารักจริงๆเลย
โอ้โห เห็นไหมพี่ค่ะ
เออ
น่ารัก สวยๆทั้งนั้นเลย
เสียงเจ้าเป็นผู้ชายเหรอดัดเสียงเหรอ
จะทนไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
เปล่าเพคะ
เปล่าเพคะ
ไม่ได้ดัดเสียง
ไม่เพคะ
อย่าเสียงดังมีท่านประสาน
ฮะ
พี่พูดอะไรปะน่ะ
ตา เดี๋ยวทุกคนจะได้ยิน
อะไรเราก็นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
ขอมาไปพี่ยะค่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ตายแล้วแม่ชักขนลุกแล้วสิ
นั่นสิพระองค์ท่าน ไม่มี ไม่มีเพคะผู้ชาย
สวยงามไปที่สุด พระน้องท่านสังฆมตา
บุษบาลูก
สมหวังแน่ อุ้ยข่าวเนี้ย
สงสัยจะศักดิ์สิทธิ์จริงนะลูกนะ
เพคะ
พอบุษบาลูกของแม่ลำเสร็จพระเหมือนจะ ดีอกดีใจนะลูก
แต่หม่อมฉัน ไม่กล้า ที่จะเปิดปาก ให้ผู้ใดได้ล่วงรู้ความคิดนี่นักเลยมั้งคะ
ขอเลยลูก ขอที่ลูกต้องการน่ะ ลูกไม่ขอไม่ใช่ไหม
ลูกไม่กล้ามั้งคะ
ไม่เป็นไรลูกถ้าในเมื่อลูกของแม่ไม่อยากจะเอ่ยปากพูดอะไรเดี๋ยวแม่ขอเองลูกแม่ขอแทนบุษบาลูกของแม่ก็ได้ ข้าแต่พระติมากรที่ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้ามะเดวีเป็นมารดาของบุษบาข้าอยากจะรู้ว่า จรกากับอีเหนานี้ ใครเป็นเนื้อคู่ของบุษบากันแน่ ข้าพเจ้าอยากรู้
อันนางบุษบา นงเยาว์
แม่
จะได้แก่อีเหนา เป็นแม่นมั่น จรกาไม่ใช่ วงเทวัน แม้นได้ครองคู่กัน จะบรรลัย
บุษบาลูกแม่
พระมารดา
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วยลูก
มีเสียงใคร
นั่นน่ะสิ
มาอยู่ด้านหลังพระปฏิมาหรือไม่เพคะ
แม่ไม่เห็นมีใครเลย
พระพี่เลี้ยง มาหยัน
ไม่มีเพคะ
ตายแล้วแม่ขนลุกหมดเลยแสดงว่า องค์พระปฏิมากรองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะลูก ถ้าหากว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆอย่างเงี้ย ลูกก็จะได้รู้สักทีหนึ่ง ว่าใครอ่ะ เป็นเนื้อคู่ ของลูกระหว่างอีเหนากับจรกา ใครแน่ เออองค์ท่าน ผมชักอยากรู้เหลือเกิน ว่าใคร ใครเป็นเนื้อคู่แน่แท้
อิเหนาเท่านั้น คือเนื้อคู่ตุดางันกับบุษบา มาเดวี อย่ายกให้ใครทั้งสิ้น นอกจาก อิเหนาเพียงผู้เดียว
ตายแล้วลูกแม่อยู่ที่ไหนกันเนี่ย ลูกแม่ ลูกอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ตายแล้ว เสียตาลูกแม่
ปล่อย
อยู่ตรงนี้ก่อนลูก
ใครกอดหม่อมฉัน
ไม่ได้ยินเสียงใครเลย
ใครกอดหม่อมฉันไหมคะ
ตายแล้วไฟดับ องค์
พระมารดา
ทำไมลูกบุษบา
ใครกอดหม่อมฉันไหมคะ
บุษบา เป็นอะไรหรือเปล่าลูก เสียตา ตายแล้ว
โอ้ย
หม่อมฉัน
โอ้ย
ลูกเป็นอะไรลูกเมื่อกี้นี้
ทุกคนอยู่ครบหรือไม่ไหมคะ
ลูกได้โปรด
ก็อยู่ครบ
แม่นางกวัก เปลี่ยนมืออุ้ยตายแล้วตาลายไปหรือเปล่าเนี่ยมาทำไมมาข้างนี้ได้เนี่ย
จริง เฮ้ยบุษบา
พระทูลกระหม่อมแม่เพคะ เมื่อครู่นี้ ลูกรู้สึกเหมือนมีชาย เป็นมือชายมากอดมาจับต้องพระวรกายลูกเพคะ
ไม่จริงหรอกลูกก็มือแม่นี่แหละชายที่ไหนกันอยู่กันแค่นี้แม่ไม่เห็นมีใครเลยเอ็งเห็นหรือเปล่าว่ามีใครมากอดลูกข้า
โอ้ หม่อมฉันไม่ไม่ไม่เห็นเพคะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเพคะ
สงสัยพระติมากรน่ะ จะศักดิ์สิทธิ์จริงลูก สำแดงฤทธิ์ที่เราเห็นว่าท่านศักดิ์สิทธิ์แน่ๆเลย
พระมารดาหมายถึงว่า องค์พระปฏิมา จะล้อเล่นกระนั้นหรือมั้งคะ
ใช่ องค์พระปฏิมาเนี่ยคงจะล้อเล่นนะลูกอย่าตกใจเลย
ลูกว่าบรรยากาศไม่สู้จะดีนะ
นั่นน่ะสิ
อย่างนั้นแล้ว
บรรยากาศอย่างเงี้ย
ทำยังไงดีเพคะ
ไม่สู้จะดีเพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว
ให้ ให้พระพระองค์หญิงทรงขอมั่งสิเพคะ
ใช่ใช่ใช่ ลูกลองขอมั่งสิลูก
ศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยถ้าพระองค์ขอน่ะคงจะได้สมดังใจเพคะ
มัน
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ลูก ลูกไม่กล้าเอื้อนปากมั้งคะ
ไม่กล้า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็บรรยากาศอย่างเงี้ยไม่ดี อย่างนั้นกลับไปพักผ่อน
พระมารดาลองถามอีกทีนะมังคะ ถามแทนลูกที
ถามว่ายังไงนะลูก
มันจะเป็นได้เช่นไรก็ในเมื่อ
อ๋อ
เจ้าพี่อีเหนาทรงมี พระชายาอยู่ก่อนนี่แล้วมั้งคะ
อ๋อจริงนะสิแม่ลืมไปเลยใช่นะสิ องค์พระติมากรจะเป็นไปได้อย่างไรล่ะเพคะ ในเมื่ออีเหนาเป็นคู่กับบุษบาและใหญ่เล่าเขามีคู่อยู่แล้วก็แม่จินตลาอยู่ที่เมืองหมันหยา แล้วเขาก็เป็น คู่ที่รักกัน หม่อมฉันว่าเป็นไปไม่ได้หรอก จะ ตามมาที่ฟาร์มรักอ่ะมันไม่ใช่อย่างแน่
อิเหนาตามมาด้วยความรัก ความเสน่หา รักบุษบาด้วยความสัตย์จริง จินตราวาตี หาได้เป็นเนื้อคู่ไม่
ไม่จริง ยังไงแม่ก็ไม่เชื่อ ในเมื่อ เขาเป็นผัวเมียกัน และจะเอาอะไรจะมายืนยัน ว่าเป็นไปไม่ได้
หากแม้นไม่เชื่อในวาจา ต่อแต่นี้อย่ามา บูชาเรา
อะไร ลูกแม่ ตายแล้ว
ระวัง
อะไรลูก ตายแล้วแม่มองอะไรไม่เห็นเลยตายแล้ว
ปล่อยนะ
บุษบา ลูกอยู่ที่ไหน เดี๋ยวก่อนลูกสียตา อยู่ที่ไหนแม่มองอะไรไม่เห็นเลยลูกตายแล้ว สียตา สียตา
ใครใครกอดลูกไป
สียตาไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนสียตาเร็วหาที่ลูกหาบุษบาพี่เจ้าอยู่ที่ไหนเนี่ยบุษบาลูกแม่
ใครกอดลูก
ตายแล้วปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยเดี๋ยวนี้
ไปเดี๋ยวนี้นะ
อีเหนา แม่บอกให้ปล่อยไงล่ะ
ไม่พี่ค่ะ
อย่าทำอย่างนี้กับแม่นะ
กระหม่อมจะไม่ปล่อย ก็ต่อเมื่อพระมารดา ตรัสต่อหน้าพระปฏิมาก่อนว่า จะไม่ยกอนะบุษบาให้กับจรกาจรกาเป็นอันขาด
จะได้อย่างไร
กระหม่อมไม่ยอม
ปล่อยหมอฉัน
ในเมื่อ เจ้าน่ะ เป็นคนถอนมั่นลูกบุษบาไม่ใช่เหรอ
ปล่อย
แล้วใหญ่เล่า ตอนนี้ เจ้ามารัก แม่ไม่เชื่อ
ใครกัน ฮะ ใครเป็นคนถอนมั่น
ก็เจ้านั่นแหละถอนมั่น กับบุษบา
เสียตามานี่
มีหลักฐาน มีสัญญามีสิ่งยืนยันหรือไม่ล่ะพระพุทธเจ้าข้ากระหม่อมไม่ใช่ถอนมั่น
แล้วใคร
บุษบาแม้แต่น้อย
แล้วใครถอนมั่น แค่อยากรู้ว่าใครถอนมั่น เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ปล่อยนะ
ปล่อยน้องก่อน แล้วก็เดี๋ยวแม่น่ะ จะไปพูดกับ พ่อเขาให้ลูก
เสร็จแม่ต้องสัญญานะ ว่าจะไม่ให้บุษบาแต่งงานกับจรกาเป็นอันขาด
แม่ขอสัญญา ต่อหน้า พาติมากร แม่จะทำทุกอย่าง ให้เจ้าอีเหนาเนี้ยกับบุษบาแต่งงานกันโดยไว
ก็ได้พี่ค่ะ
แน่ต้องเป็นความจริง
กษัตริย์ตายแล้วอย่าคืนคำ
แม่พูดจริง
ถ้าพระราชมารดาดำรัสเช่นนั้นกระหม่อมปล่อยก็ได้
ไม่งั้น
ปล่อยดิบอกให้ปล่อยไง
กูจะปล่อยแล้วมึงอะรักกู
ขอเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้น
ถ้าพูดไม่จริงเราจะเชือดหมู
ให้อนาอุบุษบา แต่งงานกับเจ้าหม่อมชั้นอีเหนา อย่าแต่งงานกับจรกาเป็นขาด
แม่จะให้สัญญาลูก แม่จะพูดจริงแม่จะทำทุกอย่างให้เจ้าแต่งงานกับบุษบาให้ได้เชื่อแม่เนาะ
เสร็จแม่สัญญาแล้วนะ
สัญญาต้องเป็นสัญญา
แล้วก็หม่อมฉัน จะรอวันนั้น เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้น กระหม่อมจะไปทวงสัญญา
ใจหายหมดเลย
พระมารดาเสด็จกลับไปค่ะ
ไปลูกไปเร็วไปลูก
เสด็จกลับแล้วไหม
ไปลูกศรียตา
สัญญาสัญญา
ไปลูก ไปลูกไปลูก
รีบไปเสียวน่ากลัวจังเลยพี่
เถอะ น่ากลัวจังเลย
อย่าลืมนะอย่าลืม เป็นไง พอนางกวักแท้ๆเชียว
เดชะ พี่ท่านนายน และน้องท่านสังฆาพระเจ้าค่ะสำเร็จแล้ว เจ็ดวันเท่านั้น ที่เหนา จะอภิเษกสมรสกับบุษบา
ครับสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
รอเจ็ดวัน
งั้น ไปไป
ส่งเสด็จ